สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนเถอะครูอยากสอน เรียนคณิตศาสตร์ง่ายๆสไตล์ครูเสือสำหรับวันนี้เราอยู่ในเนื้อหาคณิตศาสตร์ชั้นม.3 ในบทที่ 2 เรื่องการแยกตัวประกอบพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า 2 วันนี้เราก็มาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องสมบัติเลขยกกำลังที่เราเรียนในม.1 แล้วก็ม.2 เพื่อจะนำมาประยุกต์ใช้ร่วมกับการแยกตัวประกอบครูเสือก็จะทบทวนให้ในเบื้องต้นไปดูอันแรกครับเขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงใดๆ โดยที่ a ไม่เท่ากับ 0 แล้ว a ยกกำลัง0เท่ากับ 1 เสมอ เช่นอะไรบ้างล่ะ เช่น 5 ยกกำลัง0เท่ากับ 1 ได้เลย หรืออาจนักเรียนอาจจะเห็นเป็น 3x ทั้งหมดยกกำลัง0อย่างนี้ก็ได้นะครับก็เท่ากับ 1 แล้วก็ต้องมีเงื่อนไขด้วยว่านะมีเงื่อนไขต่อว่าเมื่อ x ไม่เท่ากับ0นะครับ เพราะอะไร เพราะ0เท่ากับ0เนี่ยนะครับ0ยกกำลัง0เนี่ยไม่นิยามนะครับไม่นิยามหรือหาค่าไม่ได้นั่นเอง ไปดูอันต่อไปสมบัติข้อที่2สมบัติที่2บอกว่าถ้า a และ b เป็นจำนวนจริง โดยที่ a ไม่เท่ากับ0และ b ไม่เท่ากับ0แล้ว a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ครูเสือไฮไลท์ไว้ให้นะครับ ตัวอย่างเช่นอะไร เช่นนักเรียนไปเห็น2ยกกำลัง6คูณ2ยกกำลัง2นะครับ ตรงนี้นักเรียนสามารถทำได้เลยก็เป็น2ยกกำลัง6บวก2นะครับ ก็ได้2ยกกำลัง8นะครับหรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ฐานต้องเท่ากันนะครับ นักเรียนฐานเลขยกกำลังเท่ากัน อาจจะเป็นลบ3ยกกำลัง4คูณกับ3อย่างเงี้ยก็เป็นเท่าไหร่ครับเดี๋ยวฐานต้องเท่ากันคูณลบ3นักเรียนก็ได้เท่าไหร่ครับนี่ได้3ยกกำลังได้ลบ3ยกกำลัง5 4บวก1นะครับได้5ตัวนี้ยกกำลัง1นะครับ แต่ว่าเลขชี้กำลังที่เป็น1เนี่ยไม่นิยมเขียน เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปต่อที่ข้อ3นะครับเขาบอกว่าถ้า a b เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับ0และ b ไม่เท่ากับ0แล้ว a ยกกำลัง m หาร a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n เลขชี้กำลังตัวหน้า เลขชี้กำลังตัวหน้าลบเลขชี้กำลังตัวหลัง ฐานเท่ากันเขียนแค่นี้กัน เช่นอะไรครับ เช่น2ยกกำลัง5หาร2ยกกำลัง2แล้วกันนะครับ นักเรียนก็ได้2ยกกำลัง5ลบ2นี่คือ2ยกกำลัง3นั่นเองการหารอาจจะเขียนในลักษณะของเศษส่วนก็ได้ เช่นอะไรครับ เช่น5ยกกำลัง6หาร5ยกกำลัง4นะครับ ก็เป็น5ยกกำลัง6ลบ4 ก็ได้5ยกกำลังสอง ในลักษณะนี้ไปดูข้อต่อไปครูเสือขยายนี่โอเคไปดูข้อต่อไปข้อที่4ถ้า a และ b เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับ0และ b ไม่เท่ากับ0แล้ว a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง m เท่ากับ a กำลัง m คูณ b กำลัง m ตัวอย่างถ้าจะเห็นชัดเนี่ยก็คือต้องอยู่ในลักษณะของตัวเลขกับตัวแปรนะครับนักเรียนก็คือเช่น อาจจะเป็น 3 x ทั้งหมดยกกำลังสอง ข้างในต้องคูณกันนะครับในวงเล็บต้องคูณกัน นักเรียนอาจจะจินตนาการนี้ก็ได้ครับกระจายเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ นะครับกระจายเข้ามาก็ได้เท่าไหร่นะครับนี่3กำลังสอง กระจายเข้ามาต่อ นะครับก็ได้เท่าไหร่ครับ x กำลังสอง x กำลังสองลักษณะนี้หรือมันคืออะไรครับตรงนี้ก็จะได้9 x ยกกำลังสอง หรือนักเรียน ต้องสามารถใช้กลับไปกลับมาได้นะครับหรือนักเรียนอาจจะไปเจอในลักษณะที่เป็นอะไรดี2ยกกำลัง4 y ยกกำลัง4เลขชี้มันกำลังเหมือนกันเนี่ยนักเรียนก็ทำการย้อนกลับสมบัตินักเรียนก็ได้เท่าไหร่ครับนี่ 2y ทั้งหมดยกกำลัง4อันนี้คือใช้สมบัติเลขยกกำลังสำหรับข้อที่4เนี่ยข้อที่4เนี่ยนักเรียน ดูไว้นะครับเดี๋ยวต้องนำไปใช้ด้วยนะครับข้อที่4เนี่ยเราต้องนำไปใช้ในเรื่องของการแยกตัวประกอบต่อไปไปดูอย่างข้อที่5ข้อที่5ก็จะคล้ายๆกับข้อที่4นะข้อที่5คล้ายๆกับข้อที่4คือตรงนี้ แต่ว่าเป็นการเรื่องของการหารเช่น อันนี้2ส่วน3นี่ก็ได้นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง3ก็กระจายเลขชี้กำลังเข้ามา นักเรียนก็จะได้เท่าไหร่ครับได้2ยกกำลัง3หาร3ยกกำลัง3ข้างบน2คูณกัน3ตัวได้8ข้างล่าง3คูณกัน3ตัวได้27นะครับแล้วก็ได้8ส่วน27ในลักษณะนี้หรือนักเรียนอาจจะเห็นในลักษณะของอะไรล่ะ มันหากันอยู่แล้วเลขชี้กำลังเท่ากันนะครับก็ทำการย้อนกลับได้นะครับนักเรียนอาจจะเห็นเป็น3ยกกำลัง2อย่างเงี้ยหาร x ยกกำลัง2นักเรียนดูนะเลขชี้กำลังมันเท่ากัน นักเรียนก็ทำการย้อนกลับสมบัติของมัน นักเรียนก็ได้เท่าไหร่ครับนี่3ส่วน x ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้โอเคนะครับน่าจะพอได้อยู่ ครูไฮไลท์ไว้ให้ต่อไปไปดูสมบัติข้อที่6ข้อที่6นี่ก็นักเรียนก็ตั้งใจดูนะครับ ข้อที่6เราจะต้องนำความรู้เรื่องนี้ในข้อที่6เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการแยกตัวประกอบด้วยในเนื้อหาถัดไปที่ครูเสือจะสอนวันนี้แหละเขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับ0แล้ว a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n เช่นนักเรียนอาจจะเห็นเป็นในลักษณะของ2ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง4อย่างเงี้ย นะครับก็คือนะครับเลขชี้กำลังมันซ้อนกันเห็นไหมครับคือ3กับ4ยกกำลัง3แล้วก็ยกกำลัง4อีก นะครับก็จะได้เป็น2ยกกำลัง3คูณ4เท่าไหร่ครับก็3คูณ4ได้12นักเรียนก็ตอบในลักษณะนี้ หรือนักเรียนอาจจะเห็นเป็นอะไรล่ะ3กำลัง6เห็นไหมครับเนี่ย3กำลัง6เมื่อนักเรียนเห็น3ยกกำลัง6เนี่ยนักเรียนสามารถเปลี่ยนได้นะครับทำการย้อนกลับสูตรได้อันนี้นักเรียนอาจจะเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ครับเปลี่ยนเป็น3ยกกำลัง2นะครับและทั้งหมดยกกำลัง3อีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรครับนี่เพราะ3คูณ2ได้6นะครับ3คูณ2ได้6หรือไอ้3ยกกำลัง6ตัวเดิมนี่แหละ นักเรียนอาจจะเขียนเป็น3ยกกำลัง3นะครับทั้งหมดยกกำลัง2อีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้แบบนี้เมื่อนักเรียนสังเกตเห็นไหมครับ3ยกกำลัง6นักเรียนดูสีเขียวกับสีฟ้าได้ครูเสือไฮไลท์ไว้นะครับ นะ3ยกกำลัง6เหมือนกันนะครับจะเขียนได้2ลักษณะขึ้นอยู่กับว่าตอนนักเรียนไปใช้เนี่ยนักเรียนจะใช้สูตรอันไหนถ้าจะใช้สูตรกำลัง3ซึ่งก็คือมีผลบวกกำลัง3กับผลต่างกำลัง3เนี่ยนักเรียนก็เปลี่ยนให้เป็นกำลัง3แต่ถ้านักเรียนจะใช้สูตรผลต่างกำลัง2นักเรียนก็เปลี่ยนให้อยู่ในลักษณะของ ยกกำลัง2อีกข้อหนึ่งคือข้อที่7บอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับ0แล้ว a ยกกำลังลบ m เท่ากับ1ส่วน a ยกกำลัง m ในลักษณะอย่างนี้ถ้านักเรียนจะจำง่ายๆนะครับว่าในทางคณิตศาสตร์เนี่ยไม่นิยมเขียนเลขชี้กำลังติดลบก็ทำให้เลขชี้กำลังนั้นเป็นบวกซะโดยใช้สมบัติข้อที่7นี้ เช่นอะไรเช่นสมมุติว่านักเรียนไปเห็น5ยกกำลังลบ2เห็นไหมอย่างที่ครูเสือบอกไปเมื่อกี้นี้เขาไม่นิยมเลขชี้กำลังที่ติดลบจริงๆมันมีเลข1คูณอยู่ข้างหน้านะนักเรียน แต่เขาไม่นิยมเขียนเพราะฉะนั้นเราก็เขียนใหม่เลยเป็น1เห็นไหม1คือ1ตัวนี้ นะตัวนี้นะนักเรียนก็หารมันเป็นตัวเศษอยู่เลขชี้กำลังเป็นลบเราก็เอาลงไปข้างล่างเพื่อให้เลขชี้กำลังเป็นบวกนะก็เป็น5ยกกำลัง2หรือนักเรียนอาจจะเห็นเป็นในลักษณะของอะไรล่ะอีกสักตัวอย่าง เช่น 2x ยกกำลังลบ3เลขชี้กำลังลบ3เนี่ยมันอยู่แค่กับ x เพราะฉะนั้นเวลาเอาลงไปข้างล่างเนี่ยเพื่อให้เลขชี้กำลังเป็นบวกนักเรียนก็เอาแค่ x ยกกำลังลบ3ลงไป2มันอยู่ข้างบนมันเป็นเศษเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวนะครับก็ไว้ที่เดิมก็เป็น2ส่วน x ยกกำลัง3ลักษณะนี้หรือถ้านักเรียนไปเห็นในลักษณะของ6ส่วน y ยกกำลังลบ3เห็นไหมครับมันอยู่ข้างล่างมันติดลบนะครับมันเป็นตัวส่วนเนี่ยมันอยู่ข้างล่างติดลบนักเรียนก็นำมันขึ้นมาข้างบนนะครับทำการย้อนกลับมันก็จะได้6 y ยกกำลัง3เห็นไหมครับทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวกโอเคนะ สมบัติที่เราจะได้ใช้บ่อยนะครับในเรื่องของการเอาไปประยุกต์ใช้กับการแยกตัวประกอบเนี่ยก็คือข้อที่6ข้อที่6กับข้อที่4จะเจอบ่อยโอเคไปดูใบงานถัดไปเลยใบงานที่10การแยกตัวประกอบของพหุนามด้วยวิธีการจัดพหุนามการจัดพหุนามคืออะไรนักเรียนการจัดพหุนามนะครับก็คือการเขียน การเขียน พหุนามเดิม คือพหุนามที่โจทย์ให้มาแหละ เขียนใหม่เอามาเขียนใหม่ โดยใช้สมบัติ การบวก การคูณ สมบัติเลขยกกำลัง นำสมบัติเหล่านี้หรือสมบัติอื่นๆก็ได้ หรือสมบัติอื่นๆ เพื่อ ให้พหุนามนั้น สะดวก ต่อการแยกตัวประกอบ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปดูตัวอย่างแรกเลย ตัวอย่างที่1เขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบของ 16 ลบ 81b ยกกำลัง4ตรงนี้เห็นไหมมันอยู่ในลักษณะของการลบอยู่ การลบเนี่ยก็มีสมบัติการแยกตัวประกอบอยู่2ตัว คืออะไรครับ ก็คือผลต่างกำลัง2กับผลต่างกำลัง3แต่คราวนี้เราไปดูเลขหน้าเลข16เลข16เนี่ยมันทำในลักษณะของเลขยกกำลัง3ไม่ได้เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เปลี่ยนให้เป็นยกกำลัง2นะครับเพราะฉะนั้น16ครูเสือก็เลยเขียนได้เป็น อะไรครับ4ยกกำลัง2โอเคนะครับแล้วก็81เนี่ยก็คือ9ยกกำลัง2 b กำลัง4ตรงนี้ครูเสือใช้สมบัติเลขยกกำลังข้อที่6ที่สอนไปเมื่อกี้เนี้ยก็คือเปลี่ยนเป็น b ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ2คูณ2เป็น4ตัวนี้อันนี้สมบัติเลขยกกำลังข้อ6เมื่อกี้นะที่ครูเสือสอนไปโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้เท่าไหร่นี่ เราก็ได้4ยกกำลัง2ลบอันนี้ใช้สมบัติเลขยกกำลังข้อ4ที่ครูเสือไปเห็นไหมครับเลขยกกำลัง2เหมือนกันครูเสือก็จะได้เป็น 9b กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2ถ้านักเรียนสังเกตดูครับตรงนี้นักเรียนสามารถใช้สูตรผลต่างกำลังสองแยกตัวประกอบได้ผลต่างกำลังสอง คืออะไรผลต่างกำลังสองก็คือ หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสอง ตัวหน้าคือเลขอะไรครับตัวนี้ แยกได้เท่าไหร่ก่อนนะ แยกได้หน้าบวกหลัง คูณกับหน้า ลบหลัง อันนี้คือผลต่างกำลังสองนะมาดูจากที่เราเขียนเนี่ยสีแดงนะครับตัวหน้าคืออะไรนักเรียนตัวหน้าคือเลข4นั่นเองนักเรียน ตัวหลังล่ะ ตัวหลังคือ 9b กำลังสอง งั้นนักเรียนได้เท่าไหร่ครับจากสีแดงเนี่ยนักเรียนก็ได้เป็นหน้าบวกหลัง คูณกับ หน้าลบหลัง คราวนี้นักเรียนสังเกตวงเล็บหน้าวงเล็บหน้าเนี่ยเป็นการบวก สูตรการแยกของเรื่องของการบวกก็คืออะไร คือผลบวกกำลัง3ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันทำให้เป็นกำลัง3ไม่ได้4เนี่ยทำให้เป็นกำลัง3ไม่ได้ตรงนี้ทำให้เป็นกำลัง3ไม่ได้ นั่นหมายความว่าข้างหน้าเนี่ยแยกตัวประกอบไม่ได้แล้วนักเรียนก็ลอกข้างหน้านี่เหมือนเดิม4บวก 9b กำลัง2แต่คราวนี้นักเรียนมาดูข้างหลังข้างหลังที่ครูเสือไฮไลท์เนี่ยสีเขียว นะครับมันเป็นลักษณะการลบเป็นลักษณะการลบเพราะฉะนั้นตรงนี้แยกตัวประกอบได้เพราะเรามีสูตรผลต่างกำลังสองแล้วก็มาแยกต่อทำคล้ายๆเดิมอีกรอบครับนักเรียน4นี่ก็คืออะไรครับ4ก็คือ2ยกกำลัง2 9คืออะไร9คือ3กำลัง2 b กำลัง2มาดูตรงนี้ครูเสือจะไฮไลท์ไว้อีกตรงนี้ตรงสีฟ้าที่ครูเสือไฮไลท์เนี่ยสามารถใช้สมบัติเลขยกกำลังข้อที่4เพื่อเปลี่ยนรูปมันได้อีก ข้างหน้าไม่ได้ทำอะไรเขียนเหมือนเดิมครับ คูณ นะครับเราเปลี่ยนได้อะไรครับตรงไฮไลท์สีฟ้าเนี่ยก็จะได้เป็น 3b ทั้งหมดกำลังสอง ตรงนี้ครูเสือไฮไลท์ให้สีเขียวนี่แล้วกัน นะตรงสีเขียวเนี่ยจะเห็นว่ามันอยู่ในลักษณะของผลต่างกำลังสองนะครับผลต่างกำลังสองแต่ตรงนี้ตัวหน้าคืออะไร นะครับเนี่ยตัวหน้าคือเลข2ตัวนี้ ส่วนตัวหลังล่ะ ตัวหลังคือ 3b ด้านหน้าแล้วก็เขียนเหมือนเดิมครับด้านหน้าวงเล็บแรกนะครับก็เป็น4บวก 9b กำลังสอง คูณตรงที่ไฮไลท์สีเขียวไว้เนี่ยก็แยกโดยใช้สูตรผลต่างกำลังสองคืออะไรนักเรียนหน้า บวก หลัง คูณ หน้า ลบ หลัง คราวนี้ก็แยกตัวประกอบไม่ได้แล้วก็เสร็จสำหรับข้อนี้ แยกตัวประกอบได้ทั้งหมด3วงเล็บเดี๋ยวเพื่อความคล่องนะครับนักเรียนก็ไปดูตัวอย่างถัดไปคราวนี้ไปดูตัวอย่างที่2เห็นไหมครับมันเป็นในลักษณะของกำลัง6กำลัง6แล้วก็729บวก x กำลัง6เนี่ยกำลัง6อย่างคล้ายๆที่ครูอธิบายไว้ในสมบัติเลขยกกำลังนะกำลัง6เนี่ยสามารถเปลี่ยนรูปได้แต่คราวนี้นักเรียนต้องสังเกตครับเห็นไหมเป็นการบวกเนี่ยเราไม่มีสูตรผลบวกกำลังสองเพราะฉะนั้นการบวกเนี่ยเรามีสูตรแยกตัวประกอบก็คือผลบวกกำลัง3เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของเรากำลัง3เนาะเพราะฉะนั้น729ตัวนี้มันคือ9กำลัง3 x ยกกำลัง6ตัวเนี้ยทำให้อยู่ในรูปของกำลัง3นะครับโดยใช้สมบัติเลขยกกำลังนักเรียนก็ได้เท่าไหร่ x กำลัง2ทั้งหมดกำลัง3เห็นไหมนักเรียนก็จะได้บรรทัดนี้ นะที่ครูเสือไฮไลท์ไว้สีเขียว คราวนี้เรามาดูผลบวกกำลังสามมันว่ายังไง สูตรผลบวกกำลังสามคืออะไรครับนักเรียนก็คือหน้ากำลังสาม บวกหลัง กำลังสามเมื่อแยกตัวประกอบแล้วเราจะได้ หน้า บวกหลัง คูณ หน้ากำลังสอง ลบ หน้าหลัง บวก หลังยกกำลังสอง ในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นจากสีเขียวที่เราไฮไลท์ไว้นักเรียนตัวหน้าคืออะไรตัวหน้าคือเลขตอนนี้ตัวหน้าคืออะไรที่ครูไฮไลท์ไว้เนี่ยตัวหน้าคือเลข9ตัวหลัง คือเลขอะไรครับ x ยกกำลังสอง นักเรียนก็แทนในสูตรเลยนักเรียนก็จะได้เท่าไหร่ครับ หน้าบวก หลัง คูณ หน้ากำลังสอง ลบ หน้า หลัง บวก หลังบวกหลัง ยกกำลังสองนะหลังเราคือ x กำลังสอง งั้นเราก็หาค่าออกมา ได้เท่าไหร่ครับข้างหน้าตรงนี้ในทางคณิตศาสตร์นี่ นะครับ นิยมเขียนตัวแปรนำตัวเลขนะครับหรือนักเรียนอาจจะไม่สลับก็ได้แต่ว่าครูจะสลับให้เสือก็สลับออกมาเป็นเท่าไหร่ครับนี่มันเป็นบวกสลับได้เลยนักเรียน x ยกกำลังสอง บวก9แต่ถ้าเป็นลบสลับไม่ได้นะครับนักเรียน สลับไม่ได้ถ้าสลับต้องเอาเครื่องหมายข้างหน้าไปด้วยต่อมาได้เท่าไหร่ครับนี่9ยกกำลังสองก็คือ 8x ลบ 9x กำลังสอง x ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็น x ยกกำลังสี่ อย่างที่ครูเสือบอกครับตรงนี้เสร็จแล้วแต่ในทางคณิตศาสตร์นิยมเขียนตัวแปรนำตัวเลขเห็นไหมครับข้างหลังเนี่ย นะครับนิยมเขียนตัวแปรก่อนตัวเลขแล้วตรงนี้ตรงไฮไลท์สีเขียวครูเสือเขียนใหม่ ก็เป็นอันนี้วงเล็บแรกได้แล้ว พอนะครับต่อมาก็เอา x กำลังสี่มานะครับแล้วก็ลบ ก็ x กำลังสอง ดูนะหน้า81ข้างหน้า81เป็นเครื่องหมายบวกนะนักเรียนเวลาสลับเนี่ยมีเครื่องหมายบวกอยู่เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็เขียนบวก 81เวลาสลับที่มันเนี่ยก็เอาเครื่องหมายข้างหน้าไปด้วยอันนี้ก็แยกตัวประกอบเสร็จแล้วไปดูตัวอย่างที่3ตัวอย่างสุดท้ายแล้วตัวอย่างที่3 x a ยกกำลัง8ลบ1 a ยกกำลัง8ลบ1เนี่ยนักเรียนต้องดูก่อนว่าใช้สูตรอะไรนักเรียนต้องฝึกบ่อยๆนักเรียนจะมองออกตรงนี้ก็ทำไมครับดูในเรื่องของเห็นไหมครับเป็นเครื่องหมายลบนั้นครูเสือก็จะใช้ในลักษณะของผลต่างกำลังสองก็ครูเสือก็เขียนใหม่จาก a กำลัง8ครูเสือก็เขียนเป็น a ยกกำลัง4ทั้งหมดยกกำลังสองเห็นไหมครับ4คูณ2เป็น8ตัวนี้ลบ1 1ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ1เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะใช้สูตรผลต่างกำลังสองผลต่างกำลังสองว่ายังไงครูเสือเขียนสูตรให้อีกครั้งหนึ่ง หน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสอง เท่ากับ หน้าบวกหลัง คูณหน้าลบหลัง จากที่เราทำมานะครับตรงสีแดงเนี่ยตัวหน้าคืออะไรนักเรียนตอนนี้ตัวหน้าคือ a กำลังสี่ ตัวหลังอ่ะ ตัวหลังก็คือเลขหนึ่ง ตอนนั้นนักเรียนก็แทนสูตรเลยครับก็จะได้เท่าไหร่ครับตัวหน้า บวกตัวหลัง คูณตัวหน้า ลบตัวหลัง ดูด้านหลังนะครับด้านหน้าแยกตัวประกอบไม่ได้แล้วมันเป็นบวกแล้วก็ยกกำลังสี่ถ้าเป็นยกกำลังสามเนี่ยแยกได้อยู่นะครับด้านหน้าแต่ว่ามันเป็นยกกำลังสี่ก็แยกไม่ได้ก็พอแต่ด้านหลังนักเรียนก็ใช้สมบัติเลขยกกำลังเปลี่ยนเหมือนเดิมด้านหน้าแยกไม่ได้ก็เขียนเหมือนเดิมครับ a กำลังสี่บวกหนึ่ง ตัวไฮไลท์ไว้เนี่ยนักเรียนก็เปลี่ยนเป็น a กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง ลบ หนึ่งกำลังสอง จากที่ครูเสือไฮไลท์ไว้นี่สีฟ้าสีฟ้าเนี่ยนะครับตัวหน้าคืออะไรนักเรียนตัวหน้า คือ a กำลังสอง ตัวหลัง คือหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงที่สีฟ้าเนี่ยนักเรียนก็ด้านหน้าเขียนเหมือนเดิม a กำลังสี่บวกหนึ่งตัวไฮไลท์สีฟ้าแยกตัวประกอบโดยใช้สูตรผลต่างกำลังสองก็แยกได้เป็น a กำลังสองบวกหนึ่ง คูณ a กำลังสองลบหนึ่งต่อมาก็เป็น a กำลังสี่บวกหนึ่ง คูณ a กำลังสอง บวกหนึ่ง ดูด้านหลังครูเสือไฮไลท์สีเขียวเนี่ย มันคือผลต่างกำลังสองตัวหน้าคืออะไรเนี่ยตัวหน้าก็คือ a ตัวหลังอ่ะตัวหลังก็คือหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงสีเขียวเนี่ยแยกตัวประกอบเดี๋ยวไม่พอ ลบออกก่อนอ่ะ คือ a ตัวหลังคือหนึ่ง ตรงนี้นักเรียนก็แยกตัวประกอบได้เท่าไหร่ไฮไลท์สีเขียว ก็จะเป็นตัวหน้าบวกตัวหลัง คูณ ตัวหน้าลบตัวหลัง ก็แยกตัวประกอบเสร็จเรียบร้อย สำหรับข้อนี้ ใบงานนี้ก็ทั้งหมด3ตัวอย่างก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูเสือด้วยสำหรับวันนี้คงต้องลาก่อนครับสวัสดีครับ